Advanced Biz Media presents Words of Wisdom, Encouraging People.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Words of Wisdom กันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเคล็ดลับอันยิ่งใหญ่ในการติดต่อกับผู้อื่นกันครับ มีคำกล่าวที่ว่ามีวิธีอยู่ทางเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะให้ใครต่อใครทำทุกสิ่งทุกอย่างตามใจของเรานั่นก็คือการทำให้บุคคลนั้น ต้องการที่จะทำสิ่งนั้นด้วยตัวของเขาเองครับ นอกเสียจากว่าคุณจะเอาปืนไปที่เอวนะครับ หรือขู่สารพัดวิธีเพื่อจะได้สิ่งที่ต้องการครับ แต่วิธีเหล่านั้นก็ผิดทั้งศีลธรรมและกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะได้ผลลัพธ์แค่เฉพาะต่อหน้าเท่านั้น แถมอาจจะได้ผลกลับมาที่ไม่พึงประสงค์ด้วยครับ นอกจากความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ที่มีความต้องการเหมือนกันแล้วนะครับ ก็ยังมีความต้องการอีกอย่างหนึ่ง สิ่งนี้นายแพทย์ซิกมันด์ฟรอยด์เรียกว่าความต้องการที่จะเป็นคนใหญ่คนโต หรือความต้องการที่จะเป็นคนสำคัญครับ วิลเลียมเจมส์เป็นนักปรัชญาและก็นักจิตวิทยานะครับ เคยกล่าวไว้ว่าหลักสำคัญที่สุดแห่งธรรมชาติของมนุษย์ก็คือความหิวกระหายที่จะได้รับการยกย่องครับ เน้นย้ำนะครับว่าเขาใช้คำว่าหิวกระหายที่จะได้รับการยกย่องครับ แต่ถ้าใครมีความเพียงพอและพอเพียงนะครับที่จะสามารถหยุดยั้งความกระหายสิ่งเหล่านี้ได้ ซึ่งเป็นสันดานดิบของมนุษย์นะครับ ผู้นั้นก็จะเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์ที่น่าเคารพไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ บางท่านเปิดเผยว่ามนุษย์นั้น บางคนถึงกับมีจิตใจที่ผิดปกติเนื่องจากความระเมอเพ้อฝันนะครับ ที่อยากจะเป็นคนสำคัญ ซึ่งเป็นเรื่องน่ากลัวมากนะครับ ที่ผู้คนอยากจะเป็นคนสำคัญมากจนกระทั่งกลายเป็นคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตได้ เพื่อที่จะเป็นนะครับ Dale Carnegie นะครับ ในอดีตแล้วเรียกได้ว่าเป็นราชาเหล็กกล้าผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างน่ามหัศจรรย์นะครับ เพราะว่าเขารู้จักวิธีชมเชยผู้ร่วมงานนะครับ ทั้งต่อหน้าแล้วก็ที่สาธารณชน การยกย่องชมเชยอย่างจริงใจถือว่าเป็นเคล็ดลับหนึ่งที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ครับ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าการยกย่องกับการเยินยอแตกต่างกันอย่างไรครับ ง่ายมากครับที่จะอธิบายสิ่งนี้ การยกย่องนั้นจะทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ส่วนการเยินยอนั้น เป็นสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ใจครับ หรือเรียกได้ว่า มันออกมาจากหัวใจ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็ออกมาจากแค่เฉพาะช่องปากเท่านั้นเอง คำเยินยอนะครับถ้าคุณใช้อยู่เป็นประจำวัน หรือใช้เป็นระยะเวลานานนะครับก็จะนำมาซึ่งโทษมากกว่าคุณประโยชน์ที่จะได้รับครับ ตามปกติของมนุษย์เราแล้วนะครับถ้าหากไม่มีปัญหาใดๆให้ขบคิดนะครับเรามักจะใช้เวลาประมาณ 95% ของชีวิตในการคิดถึงแต่เรื่องตัวเองครับถ้าหากเราคิดถึงความดีและก็สิ่งต่างๆของผู้อื่นมากขึ้นนะครับเราก็อาจจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นครับ มีคนเคยกล่าวไว้ว่าคนทุกคนนะครับที่เราพบปะพูดคุยด้วยนั้นย่อมมีสิ่งที่เหนือกว่าเราในบางประการด้วยกันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจงยกย่องชมเชยผู้อื่นอย่างเต็มหัวใจนะครับซึ่งคำพูดของคุณก็อาจจะฝังอยู่ในหัวใจของอีกฝ่ายหนึ่งนานเท่านานนะครับแม้แต่คุณเองก็อาจจะลืมไปแล้วก็ตาม และหวังว่าผู้ฟังนะครับจะสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่มากก็น้อยแล้วก็พบกับเคล็ดลับดีๆในครั้งต่อไปนะครับใน Words of Wisdom ครับสวัสดีครับ